ใหญ่เลยใหญ่เลย เออ เอาพร้อมหนึ่งสองสาม
อ่ะ
นะ เขาบอกว่าหันเปลี่ยนกัน อันนี้ตัว R อันนี้ตัว O อันนี้ตัว O อันนี้ตัว M เดี๋ยวคุณชายก่อนคุณชายก่อนเออเอาเอาให้ต่อเนื่องสี่ตัว R R O O M เอาแบบเซ็กซี่ เอาละครับฟังนะครับ จับหูนะครับจับหู เออเอาหนึ่งสองสาม R O O M เออ เอาอย่างนี้ดีกว่า หลับตาเพื่อนจะได้ไม่เห็น ไม่มีใครเห็นหลับตาแล้วไม่มีใครเห็นสมมติว่าตรงนี้ เป็นห้องโล่งๆมีเรากำลังซ้อมเต้นอยู่คนเดียว เอาพร้อมหนึ่งสองสาม
อ่า